เสียใจมากเลย วิโรสิตเอาเหมือนเดิม baby let's go ไม่ใช่ผีที่อยากเจอสินะใช่เลยเราไม่อยากเจอคนนี้ไม่ใช่ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง อย่าลืมกุญแจบ้าน ไปฮะทุกคนเราต้องได้เจอเขา เราจะเกลือไม่ได้เราจะไม่เกลือต่อไปไม่เกลือทุกคน ต่อไปไม่เกลือ ต่อไปไม่เกลือนะทุกคนคำคมประจำช่องเรานะ ต่อไปไม่เกลือ Are you here? Can you talk?
I'm behind you.
อุ้ย อุ้ยหน้าบ้านเลยเหรอเอาจริงปะเนี่ย Are you here? ไม่ใช่ว่ะ Are you here? Can you talk?
Away.
Away เอาว่ามีโอกาสเจออีกแล้ว มีโอกาสเจอผีใหม่อีกแล้วทุกคนโอกาสมี spirit box มาแล้วอย่างแรกมีไฟอยู่ใกล้ๆด้วยดีมาก มีโอกาส อุ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ aggressive ด้วย ไปฮะไปฮะมีลุ้น ลูกนี้ยนต์ผีตัวนี้เจอดีมีลุ้น เอามาสิ ต้องเจอ DOTS ต้องเจอ DOTS กับไอ้นี่กับ ต้องเจอ DOTS กับ Ghost Writing นะ มาดูสิ แต่ถ้ามันเริ่มหันมาแล้วตายเลยก็อีกเรื่องนึงนะแบบอยู่ตรงผีพอดีนะก็แย่ไปก็แย่ มีอะไรไหม ตรงมุมนี้ไหมมุมนี้ เขาเขียนหนังสือหรือยัง ยังไม่ยอมเขียนเอ้ยเมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้เห็นแล้วแวบๆอะไรอะ Can you write the book? ตัวสับสนตัวสับสน โทรศัพท์สั่นโทรศัพท์สั่นเมื่อกี้ไม่มีอะไรทุกคนไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นเมื่อกี้โทรศัพท์สั่นเฉยๆทุกคนใจเย็นไว้ใจเย็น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 ตกใจ ตกใจหมดเลย ให้ดูสิ ให้ดูสิ เฮ้ยเขาโยนของอะไรวะน่ะ เฮ้ย DOTS เอาวะ เอาวะ มี DOTS มี spirit box ว่ะเอาวะ rate คูณ2 rate up เหลืออะไรเหลือ writing เหลือ writing rate up rate up <laughs> rate up แล้วดึกนะ เอาว่ามาแล้วทุกคน <laughs> จะได้เจอเขาไหมมาดูกัน เขียนหนังสือให้เราหน่อย มันมีโอกาสไปอย่างอื่นอีกปะโอ้มันมีโอกาสทั้ง4ตัวนี่หว่าโคตรเย่ อะไรฮะ เฮ้ย มี DOTS เขียนหนังสือยัง ไม่ยอมเขียนอ่ะ เขาโยนสองอย่างแล้วอะ โยนสองอย่างแล้วอะ เป็น ฮัลโหล can you write the book? Are you here? อุ้ย DOTS วิ่งผ่านหน้าเลยเมื่อกี้ Can you write the book? แต่ถ้ามี DOTS Can you write in the book? Are you Deogen? Hello? Can you write it? ไม่ใช่แน่เลยอะเสียใจ มันไม่ยอมเขียนนะ EF5 เป็น Wraith Ghost Orb เป็นโยไค แล้วก็ Fingerprint เป็น Phantom Freezing ไม่มีแล้ว ก็จะเหลือ 4 อันนี้ EMF Fingerprint Ghost Orb Ghost Orb Ghost Orb อย่าเพิ่งอย่ามีนะ Ghost Orb Ghost Orb อย่ามีเลย เขียนหนังสือให้เราเถอะ เขียนหนังสือให้เราเถอะเราอยากเห็น please <laughs> อยากเจอผีใหม่มากๆเลย เสียใจ มาทุกคนมาลุ้นกันเถอะว่ามันจะใช่หรือเปล่า แต่มันมี DOTS แน่ๆแหละตอนเนี้ย มันมี DOTS มันมี Spirit Box แหละ ขาดอย่างเดียวเอง ขาดหนึ่งอย่างเองคน มาสิ มาสิ เขียนหน่อย ไปลอง เอาเกียร์ไปจิ้ม น่ากลัวจังเลย เฮ้ย DOTS วิ่งอีกแล้ว DOTS โคตรบ่อยอ่ะ เป็นตัวที่ DOTS บ่อยมากเลยอ่ะ เป็นการล่าผีที่จริงจังมากครับวันนี้ Are you here? Can you write in the book? Are you Deogen? Are you Deogen? Hello? Can you give me a sign? Can you write in the book? Can you write in the book? ไม่ยอมเขียนอ่ะ ไม่ยอมเขียน <laughs> อยากเจอ เขียนหน่อย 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 คุณเรียว request จัดจัดคุณเรียว want จัดจัด เหี้ย อีจ๋าโผล่มาให้เห็นหน่อย <laughs> ติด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  ปิดประตูกันให้งั้น อุ้ย เดินไปกันแล้วอะ ฮัลโหล can you give me a sign เฮ้ย เขียนแล้วทุกคนมันเขียนแล้ว ทุกคนมันเขียนแล้ว ทุกคนมันเขียนแล้ว <laughs> เย้ มันเขียนแล้ว มันเขียนแล้ว <laughs> เจอแล้ว เจอแล้ว ทุกคนครับ เราเจอมันแล้ว เราเจอมันแล้ว เย้ เราเจอมันแล้วเอาไงดีวะ จะถืออะไรดีอะถืออะไรดีถืออะไรดี ถืออะไรดี เอาไฟ มา นี่ก็คือต้องรอให้มันออกมาสินะต้องรอให้มัน หันสินะ อยากเจอจังเลย ไหนดูสิ ต้องรอให้มันหาต้องรอให้มันหันสินะหาของ cursed item ก่อน หาของ cursed item เพื่อลด curse เพื่อ curse ตัวเองก่อน อยากเห็นหน้าชัดๆเลยเหรอเนี่ยแป๊บนึงนะหา cursed item แป๊บ ต้องลด sanity กระดูกอยู่นี่ด้วยนี่หว่ากระดูก ไปฮะไปฮะ ไปฮะ รอมัน manhunt เหรอวันนั้น แมว hunt มันก็ ตกด้วยอะ เขียนหนังสือแล้วดีใจจังเลยใช่ตัวนี้ใช่ไหมน่าจะใช่แหละน่าจะคนนี้แหละ อุ้ย โยนของตกใจหมด ยกใจหมดแต่ปัญหาคือหาที่วิ่งก่อนหาที่วิ่งก่อน เขาบอกว่ามันสามารถวิ่งสวนมันได้เลยนะแบบมันช้ามากอะทุกคน หาของแป๊บหาของแป๊บใจเย็นใจเย็น ต้องเป็นในนี้แน่ๆเลย อะไรนะ ต้องเป็น Ouija board แน่ๆเลยอยู่ข้างล่างแน่ๆเลยอะคิดว่า เดี๋ยวต้องไปเดิน Ouija board Ouija board มองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ โยนของใหญ่เลยประมาณว่า ฉันจะจัดการนายมนุษย์ นายไม่รอดแน่มนุษย์ตรงนี้ ปัญหาคือแต่บ้านหลังนี้ต้องระวังนะเฮ้ยมันเดินอุ้ย เยี่ยมไปเลยทุกคน <laughs> อยากเจอป่ะทุกคนทุกคนฮะ Summoning Circle เดี๋ยวไปเช็คกันเอาไปเช็คกันเปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วยเอาไปเช็คกันเฮ้ยนี่มัน กด perfect กด perfect เลยเจอ Summoning Circle จัดไปอะ ไป summon แล้วมาดูกันเถอะทุกคนทุกคนสู้เขามา ถูมือรอเนี่ยอยากเห็นจังเลย <laughs> ถูมือนี่มัน SSR แล้วถูมือรอแล้วเปลี่ยนกล้องด้วยเปลี่ยนกล้องด้วยเอากล้องใหม่เอากล้องใหม่เอากล้อง5รูปเอากล้อง5รูป มาไหนดูสิ ไม่สามารถซ่อนอย่างฉันได้หรอกต้องวิ่งอย่างเดียวนะจริงเหรอไหนขอลองดูหน่อยสิอยากรู้จังเลยว่าวิ่งเร็วแค่ไหน <laughs> มาดูกันเปิดไฟได้จะเห็นชัดๆมาทุกคน ได้เจอแล้วว่ะได้เจอแล้วว่ะ <laughs> มา ไม่ต้องเรียกแล้วเดี๋ยวเราเรียกเองเดี๋ยวเราเรียกนายเองไม่ต้องเรียกฉันหรอกมาไหนขอดูหน่อยสิ นายเร็วแค่ไหนฉันอยากจะเห็นจริงๆฉันอยากจะเห็นมากๆเลย วิ่งมาแล้วมาแล้วไหนดูสิไหนดูดิ อือหือนี่เดินเหรอ สวัสดี นี่เรียกว่าเดินใช่ไหม ขอถามหน่อยอีกคำหนึ่งได้ไหม นี่เรียกว่าเดินเหรอ ทำไมช้าอย่างเงี้ยเพื่อน สวัสดี โอ้โห โคตรช้าเลยแม่เจ้าอ่ะมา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  come on come on come on ดีมากดีมากใครๆตามมาดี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 มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเคดีมากโอเคได้ดูสิเฮ้ยมันเร็วขึ้นวะเฮ้ยมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้น เอ้ยอย่าอย่าหยุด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 อย่าอย่านะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมี sprint ด้วยเหรอ sprint รอบ sprint รอบ sprint แอบหักมุมอ่ะเอ้ยใจเย็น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 เอ้ยยืนเลยจริง สุดยอดช้าโคตร ไอ้ละสบายใจโอ้ นั่นเรียกว่าเดินเหรอนั่นเรียกว่าเดินใช่ไหมเอากล้องมาอีกเอากล้องมาอีก เอากล้องมาอีก เอากล้องมาอีกเหมือนจะเร็วตอนเลี้ยวนั่นเหรอได้ดีทำไมเลี้ยวเร็วจังอ่ะ sharp turn เหรอ sharp turn นั่นหนึ่ง sanity อะไรโอ้ sanity ศูนย์ sanity ศูนย์ ไหนดูซิ ทำไมเดินเร็วจังเลยอ่ะ โคตรเร็วเลย speed boost เจอไหมเจอเดี๋ยว <laughs> เจอแล้ว เจอแล้วอยู่โคตรช้าเลย อีกไหมแต่เราใช้ Summoning Circle ไปแล้วอ่ะต้องรอให้มัน hunt ใหม่อ่ะ Hello there Hello there ลองเดียววนได้ปะวนได้ใช่ไหมมันวนได้ใช่ไหม โอเคมันวนได้อยู่นะ สายดิฟเลยเนี่ยตัวนี้เหรอนั่นดิเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมัน เอาเฮ้ยมันอยู่นี่ มันอยู่นี่อ่ะทุกคน มันหมุนคอได้ด้วยอ่ะ หมุนคอได้ด้วยอ่ะตัวเนี้ยน่ากลัวจังเลย หมุนคอได้ด้วยปัญหาเขาอยู่ห้องนี้ป่าวะเขาจะเริ่ม hunt จากห้องไหนวะแป๊บนึงนะ เขาจะเริ่ม hunt จากห้องไหนอ่ะ สายดิฟได้แน่เหรอตัวนี้ Can you give me a sign? Show us. Show us. Are you here? Are you here? Can you give me a sign? Hello? เอาแล้ว ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไหนวะ นี่ไงมาแล้ว อือหือ อือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี เฮ้ยพอมันเข้ามุมมันเร็วอ่ะมันเข้าพอมันเข้ามุมมันเร็วอ่ะ เอาวะเอาวะ เอาวะเฮ้ยมันทะลุผนังโอ้ยติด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  สวัสดี เดินช้าจังเลย นี่มันลงมาตรงนี้มันนี่ฮัลโหลเด อู้มาแล้วมาแล้ว ช้าจังเลย นั่นเดินเหรอ สวัสดี มาแล้วมาแล้ว ไหนไหนไหนเนี่ย อุ้ยสวัสดี แย่แล้วรีบหยุดทันก่อนหยุดทันก่อน ไม่มีที่หลบแล้วแย่ อย่านะ อย่านะ ไม่มีที่หลบแล้วมั้ย พอแล้ว ตันแล้ว ตันแล้วแย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยหมดพอดีไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายหนี หนี เร็วคุณเร็วหนีออกจากบ้านเร็ว จะสู้กับมันคือทางตรงทางที่เร็วที่สุดกันสิอุ้ยมันปิดประตูด้วย ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย ผีหรือเต่าวะเนี่ยก็ช้า too slow too slow too slow จะจัด ไปฮะ ช้าจริงด้วยแต่ hunt นานอยู่นะครับ hunt นานเพราะว่าเป็นไอ้นี่ไงเป็น curse hunt นะแต่ว่าเดินเดินโคตรช้า ไปฮะโอเค bye bye ขอบคุณนะที่มาเล่นด้วย เก่งมาก ช้าจริงด้วยแต่ hunt นานอยู่ใช่ เหมือนมาแกล้งแกล้งโปรแกล้งผีอะประมาณนั้น โอเค เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้ววันนี้ได้เจอผีที่ช้าที่สุดในโลกใบนี้ดิโอเจนแล้วก็ต้อง ประมาณนั้นแหละนะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกัน1ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณ
ครับขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเรียวด้วยนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันใน live stream นะ ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย <chuckles>